สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่แผนล่าอาชญากรโคตรเดือด Prison Break ความเดิมตอนที่แล้วทีมแหกคุกขุดเจอเงิน ห้า ล้านของลุงชาว ไมเคิลมีแผนกับเฟอร์นันโดแกล้งเนียนทำเหมือนว่าเขาหักหลัง เกือบจะได้ผลแล้วเฉียวแต่ดันโดนทีแบ็กตัดหน้าไปก่อน เมื่อไม่มีเงินไมเคิลก็ไม่มีทางเลือกต้องหนีออกมาแล้วค่อยคิดหาทางแก้กันใหม่ ส่วนลินคอนที่ออกมารับลูกชายเขาก็ทำได้จริง พอถูกส่งเข้าโรงพยาบาลก็แอบไปรับตัวออกมาแบบเนียนๆ อีกฝั่งที่เริ่มมีการเคลื่อนไหวนั่นคือซาร่า เธอกับพ่อค่อนข้างรู้เยอะเกินไป คนของรัฐบาลจึงไม่มีเหตุผลที่ต้องเก็บสองคนนี้ไว้ พ่อของซาร่าไม่รอด ส่วนเธอยังหนีเอาชีวิตรอดไปได้อยู่ แต่จะไปได้ไกลแค่ไหนกันล่ะ คุณเบื่อไหมเวลาฟังสปอยหนัง อนิเมะ ฟัง The Ghost ฟังเพลงยาวๆ และรู้สึกกำลังฟินๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้อารมณ์เสีย ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงดีกว่า สามารถปิดจอได้ในขณะเล่นอีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรีไปเลย YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้ฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ และสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ รับประกันจากช่องหมีสรุปให้นะได้ชัวร์ เปิดเรื่องมาที่ไมเคิลกับสวนพฤกษชาติ เขาแอบมาที่นี่เพราะมันมีของที่จำเป็น เหมือนเคยทุกอย่างถูกซ่อนไว้ในรอยสัก ไมเคิลแอบเนียนเข้ามาในโซนพนักงาน ใช้ไหวพริบมองหาชื่อผู้จัดการที่นี่ คนคนนั้นชื่อจิมมี่ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่จำชื่อไว้อ้างพอเวลามีใครถาม พอดีว่าเพิ่งมาทำงานใหม่ก่อนหน้านี้อยู่กะดึก แต่จิมมี่บอกว่าผมเปลี่ยนกะได้ พอเห็นว่ารู้จักผู้จัดการพนักงานคนนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก ต่อไปคือการเดินเล่นหยิบแผนที่สวนมองหาโซนทะเลทราย โดยความที่เขาใส่ชุดพนักงานความแนบเนียนจะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย และแล้วไมเคิลก็เจอตรงนั้นมีดอกไม้สีขาวที่อยู่บนยอดกระบองเพชร มันเป็นจุดที่เขาซ่อนของบางอย่างไว้ ปัญหาคือแถวๆนั้นมันมีบางอย่างผิดปกติ คนสวนที่ไหนใส่อุปกรณ์สื่อสารระหว่างทำงาน จะมีช่างภาพสักกี่คนที่ไม่เปลี่ยนจุดถ่ายรูปเลย สังเกตได้จากจำนวนก้นบุหรี่ สองคนนี้กำลังรออะไรบางอย่าง แต่ไมเคิลไม่อยู่แล้วครับ เขาจำเป็นต้องทิ้งของที่ซ่อนไว้หนีไปอย่างไว และไมเคิลคิดถูก สองคนนั้นเป็นคนจากรัฐบาลที่ออกล่าตัวเขา การหนีครั้งนี้จำเป็นต้องเนียบเนียนไม่แตกตื่น ใช้ความซับซ้อนของสวนให้เป็นประโยชน์ โดยไหวพริบและความสามารถของมันสมองมันทำให้ไมเคิลหนีออกไปได้ไม่ยาก แต่กลับกันเขาได้เสียของสำคัญในการหายตัวไปอีกแล้ว ด้านลินคอนก็พาลูกชายหนีมาเรื่อยๆ ระหว่างทางก็มีคุยกันไม่พักเลย ก่อนหน้านี้ลินคอนน่าจะบอกแผนการไปปานามากับลูกชายแล้วนะครับ แล้วมันเป็นแผนของน้าไมเคิล เอล เจ ก็เลยอยากไปด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งคดีของ เอล เจ มันถูกยกฟ้องไปแล้ว เขาไม่มีความผิดอะไรเลย เพราะงั้นลินคอนอยากจะให้ลูกชายอยู่ห่างพวกเขาไว้จะดีกว่า ก็แค่ความรู้สึกนั่นแหละครับ ความจริงลินคอนก็ไม่อยากทิ้งลูกชายไว้ หลังหนีออกมาได้ไม่นานไมเคิลจะมานั่งพักเหนื่อยอยู่ในร้านอาหาร และแล้วความจริงมันก็ได้มากระแทกหน้าไมเคิลสำนักข่าวรายงานว่าเดวิดอโพสกี้เสียชีวิตแล้วต้นเหตุมาจากมาโฮน เขาอ้างว่าเดวิดแย่งปืนไปสิ่งที่เขาต้องทำก็แค่ป้องกันตัว ถึงเดวิดจะเป็นแค่วัยรุ่นแต่เขาคือนักโทษหลบหนี บางครั้งมันก็มีเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ มีนักข่าวคนหนึ่งถามขึ้นมาว่าแหล่งข่าวบอกว่ามาโฮนเจอข้อมูลในฮาร์ดไดรฟ์ของไมเคิล ในนั้นมีทุกอย่างรวมถึงวิธีที่ไมเคิลจะแหกคุกและอยู่รอด นั่นมันเรื่องจริงไหม มาโฮนนี่รีบปฏิเสธอย่างไว อีกคำถามคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสวนวันนี้ มันมาจากข้อมูลในฮาร์ดไดรฟ์ใช่ไหม ไม่ว่าพี่นักข่าวจะถามอะไรมาโฮนปฏิเสธหมดเลย แต่ก็เท่านั้นแหละครับ ไมเคิลเข้าใจแล้วว่าทำไมมาโฮนถึงตามเขาได้ทันทุกฝีก้าว ของที่เจ้าหน้าที่ยึดมาได้จากสวนมันคือไนโตรกลีเซอรีน หนึ่งพันสองร้อย หลอด ไมเคิลรู้ว่าต้องเก็บมันไว้ที่ชื้นแล้วก็เย็น สถานที่ที่เหมาะสุดคือสวนพฤกษชาติ ปกติแล้วมันมีไว้สำหรับคนไข้โรคหัวใจ แต่ถ้านำมารวมกันมันจะระเบิดตึกได้ทั้งหลัง มาโฮนเข้ามายังเดือดเลยครับ เขาไม่พอใจหนักที่ความลับเรื่องฮาร์ดไดรฟ์รั่วไหลออกไป ต้องมีใครสักคนหักหลังเราเอาข้อมูลนั้นไปบอกกับนักข่าว เมื่อไมเคิลเห็นปัญหาเขาก็เลือกที่จะแก้มัน อันดับแรกแอบเข้ามาในร้านอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลของอเล็กซานเดอร์มาโฮน ข้อมูลที่หาได้มันเป็นข้อมูลพื้นฐานทั้งนั้นเลยครับ เรื่องที่เขาเป็น เอฟ บี ไอ และมีความเกี่ยวข้องกับแชลออสการ์ แต่สองอย่างนี้นั่นแหละที่ไมเคิลต้องการ จากนั้นก็ปริ้นรูปของตัวเองออกมาจากประกาศจับ ปิดท้ายด้วยการหาที่อยู่ของมาโฮน มันเป็นบ้านหลังเก่าและเดี๋ยวจะมีประเด็นตามมาไมเคิลจะเริ่มทำความรู้จักกับชายคนนี้ให้มากขึ้น ขั้นต่อไปของการทำความรู้จักไมเคิลต้องดูดีขึ้นมาอีกหน่อย เขาจะมาที่ร้านขายเสื้อผ้ามือสอง ใช้เงินที่มีซื้อชุดตัวที่อยากได้ อีกแค่นิดเดียวมาโฮนก็เกือบจับไมเคิลได้แล้วหัวเสียเป็นบ้าเลย แต่พลาดไปไม่เป็นไรเขายังไม่หยุดความพยายาม จำนกกระดาษตัวที่พอให้มาได้ไหมครับ ตอนนี้มันถูกแปลงออกมาเป็นข้อความนับพัน พวกเขาต้องแกะมันออกมาให้ได้ มันเป็นจุดที่ไมเคิลนัดพบกับซาร่า อีกอย่างคือหลังจากเหตุการณ์แหกคุกมันผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ หากใครยังจำกันได้ ซีโนตนัดภรรยากับลูกเจอกันที่ห้องสายลุง งานนี้จะถูกมอบให้กับ เอฟ บี ไอ สาวปล่อยให้เธอไปจัดการ ส่วนมาโฮนก็ยังหมกมุ่นอยู่กับไมเคิล ตัดมาหาซีโนตกันหน่อย เขาเดินทางกลับมาจากยูทาห์มาซุ่มรออยู่ในโกดังร้าง รอให้เพื่อนของเขานัดส่งของผิดกฎหมายกับลูกค้า ก็อย่างที่บอกไปครับ ซีโนตกำลังรอเพื่อน เมื่อลูกค้าออกไปก็โผล่มาให้หายคิดถึงกันสักหน่อย โดยความที่ไม่ได้เจอกันนานก็คุยกันยาวเลย ดูจากบทสนทนาซีโนตสนิทกับทุกคนเลยครับ ส่วนประเด็นที่กลับมาก็เพราะอยากได้ความช่วยเหลือ แน่นอนว่าเพื่อนไม่ปฏิเสธ เป้าหมายหลักคือพาลูกและเมียหนีออกจากเมือง พูดถึงก็มาหากันหน่อย เธอโดน เอฟ บี ไอ ตามไม่ปล่อยเลยครับ และที่สำคัญเธอรู้เรื่องห้องสายลุงแล้ว คำว่าห้องสายลุงคือชื่อภัตตาคารในนิวยอร์ก แต่เมียของซีโนตไม่ได้จองตั๋วเที่ยวบินเลยด้วยซ้ำ เพราะงั้นบอกมาว่าคุณนัดพบกับเขาไว้ที่ไหน ถ้าไม่บอกเธอจะถูกจับต่อหน้าต่อตาลูก ถึงเมียของซีโนตจะบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ไม่ทันแล้ว เจ้าหน้าที่ดักฟังโทรศัพท์ที่เธอคุยกับซีโนต นี่มันก็มากพอที่จะยัดข้อหาที่มันน่ากลุ้มใจคือถ้าเธอโดนจับลูกของเธอจะต้องไปอยู่ในกรมสวัสดิภาพเด็ก พ่อเป็นนักโทษส่วนแม่ก็ช่วยเหลือ เลือกให้ดีว่าจะเอาลูกสาวหรือสามี ตรงนี้จะเป็นซีนสั้นๆ และโทรกลับไปที่ฟ็อกริเวอร์ใช้เส้นสายเก่าสืบประวัติของทีแบ็กและก็ได้เรื่อง หมอนั่นเคยเขียนจดหมาย ห้าสิบสอง ฉบับ ขอยังไม่บอกรายละเอียดนะครับ เก็บไว้ลุ้นเอา ระหว่างเดินทางของลินคอล์นก็ต้องมีแวะพักกันบ้าง โดยความที่ แอล เจ ยังไม่เป็นที่จับตามองก็มีแต่เขานี่แหละที่ออกไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้ ขากลับมาก็มีเหลสาวซะด้วย แต่แล้วก็เป็นเรื่องมีวัยรุ่นคนหนึ่งดิ่งมาเคาะกระจกอย่างไว ไม่ได้มีอะไรมากครับ แอล เจ ลืมเงินทอน ประเด็นมันอยู่ช่วงที่เธอเดินกลับนี่แหละ หากหันหลังเดินต่อไปไม่หันมามองก็ดีอยู่แล้ว แต่เธอเดินหันมาดูให้แน่ใจนี่สิ แค่นี้ลินคอล์นก็รู้แล้วครับว่าแม่สาวคนนี้จำเขาได้ ไมเคิลออกจากยูทาห์ตรงดิ่งมาที่โคโลราโดเพื่อมาหาผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคือภรรยาเก่าของมาโฮนอ้างว่าตัวเองเป็น เอฟ บี ไอ และอยากจะคุยเรื่องสามีเก่าของคุณหน่อย อย่างแรกคือการสอบสวนภูมิหลัง ขั้นตอนนี้จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นได้เลื่อนไปสู่ข้อมูลที่มีความลับขั้นสูง ซึ่งเธอรู้ครับว่ามันมีขั้นตอนนี้อยู่ด้วย ครั้งล่าสุดที่มาโฮนได้เลื่อนตำแหน่งเธอก็เจอแบบนี้ นั่นทำเอาไมเคิลโล่งใจเป็นบ้ายังเนียนได้อยู่ สลับมาที่ซาร่า เธอไม่มีนกตัวสุดท้ายนะครับ ไปอยู่ที่พอลแล้ว ทางเดียวที่จะรู้จุดนัดพบของไมเคิลได้คือดาวเท่านั้น ข้อความแรกคือจุดนัดพบ ข้อความที่สองคือ Sundown Hot แต่ความจริงมันไม่ใช่ครับ โดยความบังเอิญซาร่าเอากระดาษไปวางทับเบอร์เกอร์พอดี ตรงนั้นมันมีคำว่า อี แอล อ่านออกมาจะเท่ากับว่า Sundown Hotel หรือโรงแรมซันดาว เมื่อรู้แล้วซาร่าจะเริ่มหาว่าโรงแรมซันดาวมาตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง ก็มีตั้งแต่เวอร์จิเนีย เซาท์ดาโกตา และเมืองกีล่ารัฐนิวเม็กซิโก ถึงจุดนี้ก็เดาไม่ยากครับ รัฐนิวเม็กซิโกมันอยู่ติดกับประเทศเม็กซิโก จุดที่อาชญากรชอบสุดสำหรับการข้ามพรมแดนต้องเป็นที่นี่ไม่ผิดแน่ ข้ามมาหาเศรษฐีหนุ่มไฟแรงทีออดอร์แบ็กเวลกันบ้าง ดูการแต่งตัวซะก่อนหล่อขึ้นเป็นกองเลย แต่การที่เขาจะหิ้วเงิน ห้า ล้านเดินไปมามันหนักไปหน่อย ทีแบ็กเลือกที่จะเช่าล็อกเกอร์ในสถานีขนส่งซ่อนมันไว้ที่นี่ จากนั้นก็ซ่อนกุญแจล็อกเกอร์ไว้ในถุงเท้าอีกที และก่อนจะออกไปทำธุระทีแบ็กจะขอซื้อดอกทานตะวันสักช่อ จังหวะที่ป้าขายดอกไม้หันไปหยิบ เธอจะวางกรรไกรไว้ครับ และก็เรียบร้อยโดนหยิบไปแล้ว ซึ่งดอกไม้ทีแบ็กก็เอาไปด้วยนะครับ จะเอาไปเซอร์ไพรส์สาวสักหน่อย สาวเสิร์ฟที่เห็นลินคอล์นก็เหมือนจะเป็นปัญหามากกว่าที่คิด เธอให้เบาะแสกับตำรวจส่งผลให้ เอฟ บี ไอ ได้ข้อมูลของลินคอล์น ตรงนี้มาโหนจะฝากให้อีกหน่วยตามทะเบียนและรถของลินคอล์นไปเรื่อยๆ หลังเข้ามาในห้องได้ไม่นานพอก็คาบข่าวมาบอก ตรงนี้เอาแบบเข้าใจง่าย ซาร่าฉลาดพอที่จะไม่ใช้ชื่อตัวเองจองตั๋วเครื่องบิน เธอใช้บัตรประชาชนที่เอามาจากสาวที่ถูกยิง แต่มันก็ยังไม่เนียนอยู่ดี พอรู้ว่าคนที่โดนยิงชื่ออะไรเลยตามได้ไม่ยาก ประเด็นคือซาร่ากำลังไปที่นิวเม็กซิโก มันเป็นข้อมูลที่มีค่ามาก เพราะมันจะช่วยสานต่อในการหาจุดนัดพบ ต้องเป็นที่ไหนสักแห่งในนิวเม็กซิโก กลับมาที่ไมเคิลกันบ้าง ตรงนี้ยาวหน่อย มาโฮนเป็นคนเก็บตัว แต่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้น ช่วงแรกที่ทั้งสองแต่งงานกัน เขาเป็นคนที่โรแมนติกมาก แต่แล้ววันหนึ่งจู่ๆเขาก็เปลี่ยนไป เขาหมกมุ่นอยู่กับการถอนตัว ถอนตัวจากการแต่งงานไล่ทุกคนออกจากบ้านออกจากชีวิต จุดที่ภรรยาเก่าเริ่มกลัวมาโหน เพราะอยู่ดีๆเขาก็เริ่มทำตัวแปลกๆ เขาเริ่มใช้เวลาอยู่ทั้งวันอยู่ในสวนหลังบ้าน ปกติแล้วเขาเป็นพวกรักสะอาด โยนรองเท้าทิ้งทันทีหากมันมีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียว อันนี้ก็รวยเกิน แต่ที่มันแปลกคือเขากลับลงไปคลุกดินในสวน งวนอยู่กับปุ๋ยแล้วก็โซดาไฟ ในตอนนั้นเธอเพิ่งปูหญ้าผืนใหม่ราคาแพง มาโฮนก็ดันรื้อมันออกหมดเลย แล้วก็ปลูกเป็นแปลงดอกไม้แทน มีครั้งหนึ่งที่คุณภรรยาเดินเข้าไปในสวนแล้วก็โดนตวาดกลับมา สั่งห้ามไม่ให้เข้าใกล้สวนนั่นอีก หลังจากนั้นทั้งสองก็จบกัน มาโฮนให้เหตุผลแค่ว่าบางครั้งก็มีเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ คือตลอดเหตุการณ์เธอไม่ได้บอกทีเดียวหมดนะครับ ไมเคิลไล่ถามได้แยบยลมาก และเมื่อเธอเดินออกไปลองนอกห้องทางก็สะดวก ไมเคิลจะหยิบโทรศัพท์ของเธอเพื่อหาเบอร์ติดต่อของมาโฮนแล้วก็หยิบไปเลย ภาพถ่ายที่อยู่ในห้องลูกสาวของซีโนสสถานที่ในภาพก็คือม้าหมุน สรุปคือซีโนสไม่ได้ไปหาเธอที่บ้านครับ แต่เป็นงานเทศกาลที่นี่ต่างหาก สิ่งที่เมียของซีโนสต้องทำก็แค่รออยู่ที่ม้าหมุน รอให้ซีโนสโผล่หัวออกมา เธอไม่มีทางเลือกครับ หากไม่ให้ความร่วมมือก็จบทั้งคู่ เมื่อถึงเวลาเธอจะเดินลงมาจากรถเดินไปที่จุดนัดพบตามเวลา ขณะเดียวกันคนของซีโนสก็ยืนยันชัดเจนว่าเธอมาถึงที่นี่แล้ว ในขั้นแรกซีโนสจะส่งเพื่อนลงมาก่อน ทำเนียนมายืนอยู่ข้างๆเธอ ก่อนจะบอกไปว่าอีก สิบห้า วินาทีจะมีรถจี๊ปมาจอดตรงทางเข้า วิ่งไปที่รถคันนั้น พอเธอหันมาเห็นก็จำได้เลยนี่มันเพื่อนของซีโนสและเหมือนว่าจะไม่มีเวลาให้คิดแล้วด้วย รถจี๊ปเข้ามาในจุดที่ลงมือ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ แต่พวกเขาช้าเกินไป เธอเลือกที่จะวิ่งไปหารถจี๊ปผ่าฝูงชนไปเรื่อยๆ ซึ่งคนที่อยู่ในรถก็ไม่ใช่ซีโนสครับเป็นเพื่อนอีกคน ฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากให้เธอหนีไปเฉยๆขับตามไปอย่างไว แต่ตามได้ไม่นานพวกเขาก็เจอปัญหา อยู่ดีๆก็มีรถบรรทุกมาจอดขวางทางออก สรุปว่าเมียของซีโนสรอดไปได้ ซึ่งคนที่ขับรถบรรทุกก็เพื่อนอีกคนของซีโนสนี่แหละครับ แต่ปัญหาต่อไปคือลูก เมียของซีโนสหนีไปได้แล้ว เพราะงั้นลูกที่โรงเรียนคือเป้าหมายต่อไป เจ้าหน้าที่จะสั่งให้คนไปที่โรงเรียนด่วนๆเลย คำถามต่อไปของไมเคิลคือเชลออสการ์ เขาเป็นคนเดียวที่หลบหนีการจับกุมของมาโฮนได้ ตรงนี้เมียเก่าจะขยายความให้ว่ามาโฮนหมกมุ่นอยู่กับการตามล่าตัวออสการ์เป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม เธอไม่คิดว่าความเครียดจากการไล่ล่าออสการ์จะเป็นสาเหตุที่ทำให้มาโฮนเริ่มแปลก นั่นเป็นเพราะมาโฮนเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่ไม่เหลือร่องรอยของออสการ์ นั่นแหละข้อมูลที่ไมเคิลกำลังต้องการ แผนของซีโนสคือให้เพื่อนไปพาเมียออกมาแล้วก็ให้เพื่อนไปพาลูกออกมาด้วย ส่วนตัวเขารอดูลาดเลาอยู่หน้าโรงเรียน พอเห็นว่าเจ้าหน้าที่มาเขาก็ไม่มีทางเลือกต้องเข้าไปที่โรงเรียนด้วยตัวเองเวลาไม่มีแล้ว ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมากครับ เข้ามาในห้องเรียนพาลูกออกไปได้แบบชิวๆ กว่าเจ้าหน้าที่จะมาก็ไม่ทันแล้ว ซีโนสวิ่งหนีขึ้นรถขับออกไปได้อย่างไว ฝั่งทีแบ็กก็ต้องดิ่งไปยังบ้านหลังเดิม บ้านที่เขาเคยโดนผู้หญิงที่รักหักหลัง สีหน้านี้แค้นจัดแต่เสียใจด้วยผู้หญิงคนนั้นย้ายออกไปแล้วพร้อมกับประกาศขาย ทีแบ็กนี่ถึงกับเซ็งเลย เขาจะเข้ามาในด้านในซึมซับบรรยากาศตอนที่เขาเคยอยู่ที่นี่ ทั้งความรักความเครียดแค้นที่มีต่อเธอ และท้ายสุดทีแบ็กก็ต้องยอมรับความจริง หันมาอีกทีก็โดนแบลดหวดด้วยป้ายขายบ้าน ฟังไม่ผิดแบลดเองครับ ด้านมาโฮนก็ยังวุ่นอยู่กับการถอดรหัส มันเป็นสิ่งเดียวที่จะพาเขาไปเจอสถานที่นัดพบได้ ท้ายสุดเขาก็มองออก หากเว้นวรรคดีๆจะมีคำหนึ่งอ่านว่ากีฬา ส่วนหกขีดสามจะเป็นวันที่นัดพบนั่นคือวันพรุ่งนี้ จังหวะนั้นก็มีสายเข้ามาพอดี มันมาจากแพมภรรยาเก่า แต่ปลายสายที่พูดกลับเป็นคนที่เขากำลังอยากเจอ นั่นทำเอามาโฮนโลกประมาณหนึ่งทำไมโทรศัพท์ของเมียเก่าถึงไปอยู่กับไมเคิลซึ่งเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงไมเคิลสัญญาว่าพวกเขาจะปลอดภัยดี ประเด็นต่อไปคือออสการ์จำได้ไหมเจ้าคนที่หนีไปได้ไง เว้นแต่เขาจะไปได้ไม่ไกลใช่ไหม ตรงนี้มาโฮนจะยังเนียนไปอยู่ครับแซวไปว่าแกเพ้อเจ้อไปแล้วเหรอสกอร์ฟิลงั้นเอางี้ลองมาสมมุติกันเล่นๆ ติต่างว่าผมเป็นคนที่ตามจับออสการ์ผมคงทำใจไม่ได้ที่ต้องส่งไอ้โรคจิตนั่นไปที่ศาลหลังจากที่มันหนีผมไปได้นานแสนนานทำให้ผมเสียหน้า ตอนนั้นคุณกำลังใช้ชีวิตแบบสุขสบาย แต่เดาว่าคงไม่สบายนักหากต้องรื้อพื้นหญ้าราคาแพงขุดหลุมเพื่อซ่อนบางอย่างหรือบางคน คุณต้องการโซดาไฟใช่ไหมล่ะ มันมีวิธีใช้อยู่สองวิธีนะ ใช้ในปริมาณน้อยเพื่อให้ต้นไม้งอกงาม หรือใช้ในปริมาณมากเพื่อย่อยสลายศพ ถ้าผมฝังใครไว้สักคนไว้ในสวนหลังบ้าน ผมคงจะคิดถึงมันตลอดเวลา หรือแม้แต่คิดจะย้ายศพออกไป แต่แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่า ดี เอ็น เอ จะซึมสู่ดิน ต่อให้ย้ายศพออกไปหลักฐานก็ยังอยู่ที่นั่น ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณมันคงจะกดดันมาก คงจะกลัวอยู่ตลอดเวลา มันเกินกว่าที่ใครสักคนจะทนไหว ไมเคิลจะให้โอกาสมาโฮนถอยออกไปจากเกมนี้ซะ ปล่อยเขากับครอบครัวให้หายตัวไป และความลับนี้จะเป็นความลับต่อไป ในตอนนี้มาโฮนจะไม่มีทางอ่อนคอสำหรับเขาคนตายไม่มีทางพูดได้ และเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ แล้วมันอาจจะเร็วกว่าที่ไมเคิลคิดไว้ การสวนกลับของไมเคิลมันทำให้เกมนี้ตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ทีแบ็กรู้สึกตัวแล้วครับ โดนแซวไปก่อนเลยว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วไอ้หัวทอง เธอย้ายออกไปทันทีหลังจากที่รู้ว่าใครบางคนได้กลับสู่สังคม ขอเดาว่าบ้านหลังนี้เป็นที่ที่ทีโอดอร์ฝึกการเป็นพวกวิถาน ตรงนี้คือห้องที่เขากินอาหารกับครอบครัว ส่วนห้องนั่นคือห้องที่นายกับคุณนายฮอลเลนเดอร์ฟาดกัน แกให้เธอใส่ชุดคุณหมอด้วยไหม ตรงนี้แบล็กจะโดนแซวกลับมานิดหน่อยที่แบล็กไม่อยากให้ลูกแง่ติดแม่มาสอนเรื่องความรัก แบบนี้ก็สวยเลยคอยเดือดขึ้นมาหน่อย รู้ไหมฉันหานายเจอได้ยังไง จดหมาย ห้าสิบสอง ฉบับที่แกส่งมาที่นี่ ทุกฉบับมีข้อความอ้อนวอนขอให้คุณนายฮอลเลนเดอร์ยอมคืนดี และทุกฉบับก็ถูกตีกลับมาที่ฟอกริเวอร์ ตอนนั้นผู้คุมมีเรื่องให้ขำกันเรื่อยเลย เอาล่ะเข้าเรื่องบอกมาว่าเงินของเวสต์มอร์แลนด์อยู่ที่ไหนไม่งั้นฉันจะตัดมือแกให้กระจุย ตรงนี้ทีแบ็กคิดอยู่นานมากว่าจะเอายังไงดี กุญแจล็อกเกอร์ที่ซ่อนไว้มันก็เกือบร่วงแล้วด้วย ท้ายสุดเขาก็เลยที่จะบอก แกอยากรู้ใช่ไหมว่าเงินฉันอยู่ที่ไหน เมื่อคืนฉันเอาไปจ่ายค่าตัวแม่แกยังไงล่ะ ปากดีแบบนี้ก็บอกลามือซ้ายได้เลย ใช้เวลาไม่นานซีโนตก็พาลูกกลับมาได้แล้ว ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวสักที พวกเขาดูจะมีความสุขหลังจากไม่ได้สัมผัสมานานแสนนาน แต่นี่มันยังไม่ใช่จุดจบ พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดต่อไปเรื่อยๆ จะไปอยู่ที่ไหนเรื่องเงินจะเอายังไง การดึงครอบครัวเข้ามาพัวพันแบบนี้ซีโนตคิดดีแล้วจริงเหรอ มาที่ลินคอนกับ แอล เจ กันบ้าง คือซีนของคนนี้ก็พอมีนะครับ พวกเขาต้องทิ้งรถเดินกันมาเรื่อยๆ เพราะสาวเสิร์ฟไปบอกรายละเอียดรถกับตำรวจหมดแล้ว ระหว่างทางก็มีพูดคุยกันตามภาษาพ่อลูก ที่มันสำคัญคือพวกเขามาถึงสถานีรถไฟที่นี่คนเยอะเป็นบ้าเลย และก็เหมือนเคย แอล เจ ต้องเป็นคนไปซื้อตั๋ว แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามหลบสายตาแค่ไหนมันก็ยากเหลือเกิน ใบหน้าและค่าหัวของลินคอนมันโดดเด่นกว่าคนอื่น ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนส่วนใหญ่จะจำเขาได้ ฝั่งมาโฮนก็รีบดิ่งกลับบ้านมาอย่างไว เขาลงมือขุดสวนหลังบ้านจุดที่ฝังออสการ์ไว้ สีหน้าของเขาดูเครียดและกังวลมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มาโฮนกำลังทำอะไรกันแน่ เอาไปซ่อนหรือเปล่า อันนี้ต้องตามกัน ปลายทางของไมเคิลจะเป็นกีล่าครับ มันเป็นเมืองในรัฐนิวเม็กซิโก แล้วก็ยังเป็นจุดนัดพบกับซาร่าอีกด้วย ลินคอล์นเองก็จะไปที่นั่น แต่ยิ่งเขาอยู่ที่สถานีรถไฟนานก็ยิ่งมีคนจำเขาได้มากขึ้น ล่าสุดเรื่องนี้ถึงพี่ตำรวจแล้วครับ พวกเขาต้องรีบวิ่งหนีอย่างไว ลินคอล์นกับ แอล เจ ไปได้ไม่นานหรอกครับ พวกเขาไม่มียานพาหนะ บวกกับสถานที่ตรงนี้มันเปิดโล่งก็เรียบร้อย มีตำรวจขับรถมาสกัด แอล เจ เล่นซะปลิวเลย สองพ่อลูกกำลังโดนจับ ลินคอล์นทำได้มากสุดก็แค่ขอโทษ ขอโทษที่ให้ลูกชายต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ และหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อล่ะ ต่อเนื่องกันในตอนที่ สิบ เปิดมาด้วยสถานการณ์มันๆ ที่แบ็คโดนซ้อมยับหลายๆคนน่าจะสะใจ ล่าสุดแบรดมันไปเจอของเล่นใหม่แล้วเป็นค้อนทุบเนื้อ โดนทุบสักทีสองทีคงช่วยให้ทีแบ็คจำได้ว่าซ่อนเงินไว้ที่ไหน ถึงตอนนี้ทีแบ็คก็ยังปากแซบได้อยู่ ถึงมือเขามันจะไม่ไหวแล้วก็ตาม ข่าวลินคอล์นโดนจับมันกระจายไปเร็วมาก แน่นอนว่าต้องมาถึงพอลกับคิม แต่สองคนนี้จะมีแนวทางที่ต่างกันไป พอลอยากเก็บลินคอล์นด้วยตัวเอง แต่คิมจะให้มาโฮนจัดการ มันเป็นเรื่องของผลงานล้วนๆ พอลเองก็อยากกลับไปใกล้ชิดกับประธานาธิบดีเหมือนแต่ก่อน ลินคอล์นกับ แอล เจ ผมบอกเลยว่าเครียด ตำรวจกำลังคุมตัวพวกเขาข้ามรัฐ แต่ฝั่งเจ้าหน้าที่ประมาทเกินไป มีรถตู้สีดำขับมาไล่บี้รถตำรวจ ออกแรงเบียดนิดหน่อยก็เข็นรถตำรวจคันเล็กๆลงข้างทางได้แล้ว สองพ่อลูกจะใช้โอกาสนี้หลบหนีแต่เสียใจด้วย พวกที่บุกมาไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ วิ่งออกมาจากรถได้ไม่ไกลพวกเขาก็โดนจับ จังหวะที่กำลังชุลมุนลินคอล์นก็เผลอไปต่อยผู้หญิงเขาให้ เธอดูจะฉุนจัดแต่ต้องใจเย็นไว้ก่อน เธออยู่ทีมเดียวกับพ่อของลินคอล์น สลับมาที่กีฬานิวเม็กซิโก ซาร่าเดินทางมาถึงที่โรงแรมซันดาวแล้วนะครับ โรงแรมที่เป็นจุดนัดพบของเธอกับไมเคิล ระหว่างพักเธอจะใช้เวลาคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นกับครอบครัว และกุญแจดอกนี้ของคุณพ่อมันมีความหมายยังไงกันแน่ กลับมาที่ลินคอล์นอีกรอบ คนกลุ่มนี้จะพาเขามายังบ้านพักหลังหนึ่ง แต่เมื่อเดินเข้ามาลินคอล์นจะยังไม่ได้เจอกับพ่อ สาวคนนี้ชื่อเจนนะครับ พ่อของลินคอล์นจะมาถึงในอีกหนึ่งชั่วโมง เขาต้องรอไปก่อน ถึงลินคอล์นจะไม่อยากเชื่อ แต่เขาไม่มีทางเลือก หนีก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ ตัวตนของกลุ่มนี้ค่อนข้างเป็นที่สงสัยครับ เจนพยายามถามว่าไมเคิลอยู่ที่ไหนจะได้ช่วยออกไปพร้อมๆกัน ซึ่งลินคอล์นไม่ยอมบอกแน่ วันนี้จะเป็นวันชิวๆของมาโฮน เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนอกจากล่าไมเคิล เขามายังกีล่าไล่ถามตามโรงแรมว่าเห็นชายคนนี้มาที่นี่บ้างไหม รอบแรกไม่เจอแต่ไม่เป็นไร มาโฮนมีเวลาทั้งวัน ผ่านไปพักใหญ่ๆก็มีคนมาเคาะประตูห้องของซาร่า เธอระวังตัวมากแต่ไม่ต้องห่วงแค่มีคนส่งแฟกซ์มาให้ เอาเป็นว่าซาร่าจะให้พนักงานโรงแรมสอดมา บนกระดาษนั่นมีข้อความว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันที่ถนนนี้ รถที่ไมเคิลซื้อให้เฟอร์นันโดเหมือนมันจะไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่ ล่าสุดมาพังระหว่างทาง ก็คงมีทางเลือกไม่มากต้องเดินไปอย่างเดียวโผล่อีกทีเฟอร์นันโดก็มาโผล่ในปั๊มน้ำมันเล็กๆ เขาใช้โทรศัพท์โทรไปยังบ้านแฟน คนที่รับสายไม่ใช่เมอร์รีครูซแต่เป็นน้องสาวอีกแล้ว เมอร์รีครูซไม่อยู่บ้านเธอกำลังไปที่เม็กซิโกไปดินเนอร์อะไรสักอย่าง งั้นเอางี้หากเมอร์รีครูซกลับมาเมื่อไหร่ให้โทรกลับมาที่เบอร์ตู้ เฟอร์นันโดจะรอรับ ไม่ว่ายังไงเขาก็อยากคุยกับเธอให้ได้ ตอนนี้มันก็ผ่านมาเกือบชั่วโมงแล้ว ซาร่าขับรถเช่ามายังจุดนัดพบ มาตามที่กระดาษนั่นบอก แถวนี้มันเปลี่ยวจัดซาร่าเริ่มไม่แน่ใจแล้ว แต่เราไม่นานจะมีรถเก่าๆสีขาวขับตรงมาหาเธอ ดูจากมุมกล้องนี่โคตรลุ้นจัดแต่ไม่ต้องห่วงเป็นไมเคิลเองครับ ว่ากันตามตรงไมเคิลไม่มั่นใจเลยว่าซาร่าจะมาจริง แต่เธอไม่มีทางเลือก เธอได้รับข้อความว่าผมมีแผนการทำให้เรื่องนี้ถูกต้องและมันหมายความว่ายังไง แต่ตัดมาที่มาโฮนก่อน เขาไล่ถามตามโรงแรมไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงโรงแรมซันดาว พนักงานโรงแรมตอบตามตรงว่าซาร่าเพิ่งเช็คอินเมื่อคืนนี้เอง เธอพักอยู่ที่ห้องหมายเลขเก้าด้วยความสงสัยพี่พนักงานจะถามมาเล่นๆว่าคุณใช่คนที่โทรมาเมื่อเช้าไหม คนที่พยายามส่งแฟกซ์ให้เธอ อ้าวแบบนี้ก็เป็นเรื่องมาโฮนอยากดูประวัติการปริ้นส่งมาให้หน่อย รอไม่นานเขาก็เห็นหมดเลย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าสองคนนั้นนัดเจอกันที่ไหน ขับรถประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วด้วย กลับมาที่ไมเคิลเขาต้องไปเจอพี่ชายวันพรุ่งนี้แล้วหนีไปปานามา แต่นั่นมันก็ยังไม่เคลียร์สำหรับซาร่าคำว่าทำให้มันถูกต้องมันหมายความว่ายังไง ตรงนี้น่าหงุดหงิดมากครับ ไมเคิลไม่ยอมบอกแผนการทั้งหมดที่เขาคิดไว้ ส่วนซาร่าก็ได้แต่งง ตกลงแล้วอะไรถูกต้อง หนีไปกับอาชญากรงั้นเหรอ หนีไปกับคนที่โกหกเธอ และอย่าลืมเพราะเธอเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดนี่พอเธอเลยต้องมาจบชีวิตลง ไมเคิลไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยครับ เขาทำลายชีวิตของซาร่าไปแล้วจริงๆ ทำได้มากสุดก็พูดแค่ว่าผมเสียใจ แล้วไมเคิลจะไม่มีทางปล่อยซาร่าให้อยู่กับเรื่องนี้คนเดียว ตอนนี้ก็ยังคุยกันดีๆได้อยู่ครับ ซาร่าก็ยังสับสนอยู่ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วด้วย จังหวะที่กำลังหวานชื่นมาโฮนก็มาแล้ว ประเด็นคือเส้นนี้มันเป็นทางตันครับ ต้องย้อนกลับไปทางที่มาโฮนกำลังมา รถเก่าขนาดนี้ลัดทุ่งไม่ได้แน่ เมื่อไม่เหลือทางอื่นก็ขับสวนเลยแล้วกัน ซีนนี้เป็นการวัดใจล้วนๆระหว่างนักล่ากับผู้ถูกล่า มาโฮนไม่หลบเขาอยากได้ไมเคิลจะจัด แต่เสียใจด้วยไมเคิลจะหักพวงมาลัยนิดหน่อยในจังหวะสุดท้าย คงต้องใช้เวลาหลายวิกว่ามาโฮนจะวนรถกลับมาได้ทัน แกเล่นขับลัดทุ่งมาเลยครับกันไม่ปล่อยจริงๆ ล่าสุดลากันมาถึงเขตโรงงานแล้ว รถของไมเคิลเก่ากว่าเหยียบหนียังไงก็ไม่พ้น โดนเบียดสองสามครั้งก็เรียบร้อยพุ่งชนโรงงาน พวกเขาเลือกที่จะวิ่งไปด้านในมันเป็นสถานที่เดียวที่ช่วยให้รอดพ้นจากสายตาได้ ฝั่งทีแบ็กนี่ก็ยับเอาเรื่อง ยิ่งไปกว่านั้นแบรดมันไปเจอของเล่นใหม่แล้ว โดนทีรับรองสะดุ้งแน่ ซึ่งทีแบ็กไม่ไหวแล้วครับ เขาพยายามขัดขืนเอาตัวรอด จังหวะนั้นเองกุญแจล็อกเกอร์มันก็ดันร่วงลงมา หากสองคนนี้ได้กุญแจไปพวกมันไม่เก็บทีแบ็กไว้แน่ งั้นเอางี้ทีแบ็กจะใช้ท่าไม้ตายอีกรอบยัดเข้าปากแม่งเลย หากเขาตายกุญแจมันก็จะเน่าอยู่ในตัวนี่แหละ ในเมื่อฆ่าไม่ได้จะคว้านไส้ก็ไม่มีอุปกรณ์ เพราะงั้นแบรดจะใช้วิธีการธรรมชาติ จับทีแบ็กมัดไว้กับชักโครกปล่อยให้ลอยไปซื้อของมา หลักๆก็พวกขนมของกินโน่นนี่นั่น เอาอะไรสักอย่างยัดใส่ปากทีแบ็กจากนั้นก็แค่รอให้กุญแจออกมา หากเขาไม่อยากตายเร็วก็ควรจะอั้นไว้ให้นานสุด กลับมาที่เฟอร์นันโด ตอนนี้เขาก็ยังรอโทรศัพท์จากแฟน รอให้เธอโทรกลับมาที่ตู้เดิม เหมือนว่าโชคชะตาจะหมั่นไส้เฟอร์นันโดเป็นพิเศษ จังหวะที่เมอร์ลีครูซโทรกลับมาพี่ตำรวจก็แวะมาเติมน้ำมันพอดี ออกไปรับก็ไม่ได้ ปล่อยให้เธอรอก็หนักใจเหลือเกิน เอายังไงดีล่ะเฟอร์นันโด เขาได้แต่คิดอยู่ในหัว ไม่ใช่แผนการแต่เป็นความทรงจำเก่าๆที่มีร่วมกับเธอ เฟอร์นันโดรักเธอมากก็จริง แต่เขาต้องอดทนไปก่อน อดทนจนเมอร์ลีครูซวางสายไปแล้ว เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจจริงๆ ไมเคิลกับซาร่าก็ยังหนีต่อไปเรื่อยๆ เธออยากกลับไปเอารถของตัวเองแต่มาไกลเกินไปนี่สิ และไม่ต้องห่วงว่าหมอนั่นจะเรียกกำลังเสริม เขาต้องการความเป็นส่วนตัว มาโฮนไม่ต้องการจับเป็นความตายเท่านั้นที่เป็นคำตอบ ระหว่างที่อยู่ในบ้านพักลินคอล์นระแวงจัดเลยครับ เขาจะเชื่อใจคนกลุ่มนี้ได้จริงเหรอ เขาพยายามชวนคุยถามถึงเรื่องงานถามโน่นถามนี่ จึงเธอตอบทุกอย่างได้ตรงใจจนมาถึงคำที่ว่า คุณพ่ออยากเจอคุณกับไมเคิลมาก เขาไม่ได้เจอไมเคิลมาตั้งแต่สิบขวบ และตอนนี้เขามาถึงแล้ว ระหว่างที่เจนกับคนอื่นออกไปรับชายคนนั้นลินคอล์นก็ไม่อยู่แล้วครับ ความจริงแล้วไมเคิลไม่เคยเจอพ่อของเขาเลย จุดนี้แหละที่ทำให้ลินคอล์นไม่เชื่อใจ ยังไม่ทันได้ก้าวเท้าออกไป พวกเขาก็โดนล้อมไว้หมดแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงเป็นคุณพ่อตัวจริงมีให้สับสนกันเล่นๆ ฝั่งไมเคิลก็ยังหนีต่อไปเรื่อยๆ เข้ามาในโรงงานที่ซับซ้อน มาโฮนมีปืนส่วนไมเคิลมีแท่งเหล็ก หลังจากนี้เป็นเล่ห์เหลี่ยมและไหวพริบล้วนๆ ไมเคิลวิ่งเข้าไปเปิดไม่ได้ ส่วนมาโฮนก็ระวังตัวเป็นบ้า มีจังหวะหนึ่งที่มาโฮนเกือบเห็นซาร่าแล้วครับ ดีที่ไมเคิลทำเสียงดังดึงความสนใจไว้ก่อนสาวเจ้าเลยรอดไปได้ เธอจะใช้โอกาสที่ไมเคิลสร้างให้คิดหาทางรอด แล้วก็นึกออก ในเมื่อรถของเธอมันอยู่ไกลก็แค่ขโมยรถของมาโฮน ข่าวล่าสุดที่พอได้รับคือตำรวจท้องถิ่นจับตัวลินคอล์นได้แล้วใช่ไหมครับ พอเข้ามารับตัวก็ได้เจอแต่ที่เกิดเหตุถึงก็ปวดหัวเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปคิมส่งคนอื่นไปจัดการงานแทนแล้ว หน้าที่ของพอคือไปจัดการซาร่า ถึงพอจะอยากได้ลินคอล์นมากกว่าแต่ก็นั่นแหละเขาไม่รู้เลยว่าจะตามลินคอล์นเจอได้ที่ไหน ระหว่างที่ไมเคิลกำลังหลบหนีเขาก็เกิดพลาดได้แผลมานิดหน่อย ส่วนซาร่าก็มาถึงรถของมาโฮนแล้ว เธอทำยังไงรู้ไหมครับ ต่อสายตรงเลยว่ะ เป็นหมอในเรือนจำก็แบบนี้แหละ ไมเคิลมีทางเลือกไม่มากหรอกครับ หากไม่ทำอะไรสักอย่างมาโฮนไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่ จังหวะนั้นเองเขาก็มองไปเห็นแก๊สไวไฟกับลูกกรงเหล็กเลยนึกอะไรดีๆออก ลงมือเปิดวาล์วแก๊สเดิมพันไปเลย ช่วงเวลาที่รอให้ทีแบ็กปลดปล่อยสองหนุ่มจะมานั่งคุยกันเรื่องเรือ และตอนนี้ทีแบ็กก็ได้ปล่อยออกมาแล้วหน้านี่อย่างโล่ง ส่วนหน้าที่กอบกู้กุญแจกลับมาและจะสั่งให้ลอยทำและก็ทำจริงได้กุญแจกลับมาแล้วด้วย บนกุญแจนั่นบอกหมดเลยว่ามันเป็นสถานีรถบัสแห่งหนึ่งพอหมดธุระแล้วแบล็จะเอาเขามาผูกไว้กับฮีเตอร์ ปิดท้ายด้วยการโทรแจ้งตำรวจ รบกวนมานี่หน่อยครับ มีไอ้สวะคนหนึ่งบุกรุกบ้านผม บอกที่อยู่ไว้เสร็จสรรพ ถึงทีแบ็กจะขอร้องอ้อนวอนแต่สองคนนี้มันก็ไม่สนใจเลย ทีแบ็กเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งก็จริง แต่เขาจะหลุดออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ การไล่ล่าในโรงงานมันได้มาถึงจุดตัดสินแล้ว มาโฮนเดินตามสัญชาตญาณมาเรื่อยๆ เขามุ่งมั่นอยู่กับการล่าเหยื่อมากเกินไปจนไม่ทันระวังตัว รู้ตัวอีกทีเขาก็มาอยู่ในกรงขัง โดนล็อกใส่กุญแจเสร็จสรรพ และถ้าหากคิดจะยิงก็ต้องคิดให้มากหน่อย ในห้องนี้อัดแน่นไปด้วยแก๊สโพเทน ถ้าเหนี่ยวไกก็ตายคู่ ล่าสุดมาโฮนสติหลุดไปแล้วเขาจะยิงให้ได้เลย แต่ก่อนที่จะตายคู่ไมเคิลอยากจะถามอะไรนิดหน่อย คุณยังเป็นคนดีคนหนึ่งที่ยังต่อสู้เพื่อความถูกต้องอยู่ไหม คุณกำลังอยู่ผิดข้างไล่ล่าผิดคน ตอนนี้ไมเคิลยังเปลี่ยนใจมาโฮนไม่ได้หรอกครับ เขาอยากจะลั่นไกใจแทบขาดยังไงซะเขาก็ตายเพราะโพเทนอยู่ดี งั้นเอางี้ไมเคิลจะเดินไปทุบกระจกให้ ทีนี้ก็พอมีอากาศหายใจบ้าง ปิดท้ายด้วยคำขอจากไมเคิล หยุดซะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใกล้ผม ผมก็จะชนะคุณ ทุกครั้งมาหยามกันแบบนี้มาโฮนไม่จบอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะพรุ่งนี้สองอาทิตย์หรือสองเดือนข้างหน้าเขาก็จะฆ่าไมเคิลให้ได้ สลับมาที่สถานีรถบัส คู่หูแบรดลอยก็มาถึงตู้ล็อกเกอร์หมายเลข แปดศูนย์สี่ แล้ว พอเปิดออกมาก็เจอจริง เจอกระเป๋าทั้งใบเลย และเพื่อความชัวร์แบรดจะหิ้วออกมาเปิดดูด้านนอก ตรงนี้ไม่มีหักมุมครับเงินอยู่ครบๆเลย เป็นอะไรที่สวยงามจัดสีเขียวๆพวกนี้มันสวยกว่าแกรนด์แคนยอนซะอีก จังหวะที่แบรดกำลังเพ้อเจ้อเขาก็โดนค้อนทุบเนื้อฟาดเข้าให้ ทีเดียวหลับปุ๋ย ฉายาผู้คุมนักบิดนี่ไม่ใช่จะได้กันง่ายๆ หิ้วกระเป๋าเงินเดินตัวปลิวไปแล้ว ตำแหน่งเศรษฐีหน้าใหม่ตกมาอยู่ที่ลอย หลังจากซาร่าต่อสายตรงเสร็จเธอจะไปเปลี่ยนรถแล้วแวะมารับไมเคิล ระหว่างนั้นก็ไม่ลืมซื้อของพวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลแปรงสีฟันโทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้ง จองโรงแรมไว้ให้แล้วด้วย เป็นเฟอร์นันโดนี่ก็เหนื่อยเหลือเกิน เขาจะรวบรวมความกล้าโทรกลับไปที่บ้านของแฟนอีกรอบ ฝากข้อความด้วยการอธิบายความจริงทั้งหมด เขารอรับโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นแต่ตำรวจผ่านมาเลยรับโทรศัพท์ไม่ได้ เขารู้ว่านั่นเป็นสาเหตุที่เธอไม่อยู่กับเขา แต่ฟังนะ ผมมีบ้านอยู่ที่เม็กซิโกซิตี้ บนเขาอยู่บนฟาร์ม มีลามะให้เด็กขี่เล่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าตอนที่คุณบินกลับบ้าน ตอนที่คุณไปที่สนามบิน ผมจะรออยู่ที่นั่น ผมสัญญา ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ ยังจำกระดาษที่ไมเคิลยื่นให้เฟอร์นันโดได้ไหมครับ มันคือสิ่งที่จะทำให้คำสัญญานั้นเป็นจริง นี่ก็เป็นอีกภาพที่เราคุ้นเคยตั้งแต่สมัยยังอยู่ในฟ็อกริเวอร์ ไมเคิลเจ็บตัวและซาร่าช่วยดูแล ระหว่างนั้นก็คุยกันยาวหน่อย อย่างแรกไมเคิลไม่ได้เป็นเบาหวาน และคำถามต่อไปคือคุณรู้สึกสนุกบ้างไหม หมายถึงเรื่องแหกคุกน่ะ หนีอันตรายกลัวเร่งรีบ เอาเป็นว่าไมเคิลสัญญาแทนแล้วกันว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้ตลอดไป อีกแค่วันเดียวไมเคิลขอแค่นี้จริงๆ จุดนี้ซาร่าก็ไม่ได้ให้คำตอบเหมือนกัน ตัดบทอยากจะให้ไมเคิลไปล้างเนื้อล้างตัวได้แล้ว ปิดท้ายซีนนี้ไปด้วยความรู้สึกจริงๆของไมเคิล ขอบคุณที่คุณมา เมื่อได้เจอคุณพ่อแล้วเท่ากับว่าเบอร์โลทั้งสามคนจะได้อยู่ด้วยกัน คุณพ่อชื่ออัลโดเบอร์โลนะครับ เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เขาได้เห็นหน้าหลานตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากจริงๆ แผนต่อไปคือคุณพ่อเตรียมที่ปลอดภัยไว้ให้แล้ว แต่ลินคอล์นจะต้องไปหาไมเคิล นัดพบกันที่ชายแดนที่เรียกว่าบอชอยบูช ตรงจุดนี้คุณพ่อจะเริ่มเฉลยแผนการของตัวเองมาทีละหน่อย สำหรับเขาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว เขามีหลักฐานบางอย่างเราแค่ต้องรอเวลาอีกหน่อย แล้วเราก็จะเปิดโปงเรื่องทั้งหมดนี้ได้ แกไม่ต้องไปปานามาด้วยซ้ำไม่ต้องหนีอีกแล้วด้วย แต่ในอีกฝั่งหนึ่งก็น่าสนใจ หนึ่งในสมาชิกทีมของคุณพ่อมีหนอนบอนไซ เขาติดต่อกับคิมแจ้งไปว่าผมได้ตัวเบอร์โลสามคนแล้วครบๆเลย ส่วนคำสั่งที่ได้รับกลับมาคือเก็บให้เรียบ สลับมาที่คนอึดตายยากอย่างทีแบ็กตอนนี้เขาก็ยังติดอยู่กับพีเตอร์ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออก เสียงรถตำรวจก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วย เขาจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงกันล่ะ ฝั่งไมเคิลก็เรียบร้อยกว่าเขาจะอาบน้ำเสร็จคุณหมอก็ไปแล้ว ทิ้งข้อความไว้ว่าตอนนี้ฉันดีขึ้นแล้ว ขอโทษนะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆ ไมเคิลรักซาร่าไม่อยากปล่อยเธอไป แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็ไม่อยากทำลายชีวิตเธอไปมากกว่านี้ มันช่างเป็นอารมณ์ของความครึ่งๆกลางๆเหลือเกิน ช่วงที่ซาร่าอยู่ในรถเธอก็ดูจะคิดหนักเหมือนกันว่าจะไปจริงดีหรือเปล่า พอออกมาจากรถก็เกมเลย พอตามเธอมาจากหมายเลขทะเบียนรถเช่า และลืมไปหรือยังครับ คนที่รู้ความลับต้องไม่มีใครรอด พ่อของเธอไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของเธอแล้ว เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน ตอนแรกไมเคิลจะไม่ทนแล้วครับ มาโฮนรู้เยอะเกินไปก็เลยต้องสวนกลับบ้าง ขั้นแรกคือเข้าหาภรรยาเก่าหลอกถามข้อมูลนู่นนี่นั่น พอจับทางได้ก็อ๋อเลย มาโฮนมีความลับอยู่เหมือนกัน ในอดีตมาโฮนเล่นฝังออสการ์ไว้ในสวนหลังบ้าน ไมเคิลเข้าใจเรื่องนั้นเลยเอามาขู่กับเจ้าตัว นั่นก็ยิ่งทำให้มาโฮนเดือดจัดออกล่าถึงไหนถึงกัน แต่แล้วความหัวร้อนมันก็ทำให้เขาพลาด สองคนนี้ไม่จบกันง่ายๆแน่นอน ส่วนซาร่าก็ได้เจอกับไมเคิลสักทีปรับความเข้าใจกันนิดหน่อย พอทำท่าจะเข้าใจกันก็มีปัญหาอีกแล้ว ทีแบ็กก็แค้นเกินหวังจะมาล้างแค้นให้ได้ แทนที่จะได้เจอเมียเก่าดันเจอผู้คุมเก่านี่สิ วันๆของเฟอร์นันโดนี่ก็เอาแต่หาเมีย เมอร์ลีครูสนี่ก็เล่นตัวจัง แผนที่เหลือหลังจากนี้ของไมเคิลจะเป็นยังไงไว้มาลุ้นกันในตอนหน้า และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater สวัสดี